If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า วิลเชียร์รับช่วงเวลาตนในเมืองผู้ดีจบสิ้นแล้ว แจ็ควิลเชียร์กองกลางกระดูกยุงที่กำลังร่วมซ้อมกับโคโมในเซรีบีอิตาลี ออกมายอมรับว่าช่วงเวลาของตนในวงการฟุตบอลเมืองผู้ดีนั้นจบสิ้นแล้ว ดาวเตะวัย 29 ปียังไร้สังกัด หลังหมดสัญญา 6 เดือนกับบอร์นมัธและไม่ได้รับข้อเสนอใหม่ ดังนั้นเขาจึงตอบรับคำเชิญของโคโมที่มีเดนิสไว้เป็นผู้อำนวยการกีฬาให้เข้าร่วมซ้อมในอิตาลี อย่างไรก็ตาม เนื่องจากกฎเบสิก พาสปอร์ตอังกฤษจึงไม่ใช่นักเตะ EU อีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเซ็นสัญญากับสโมสรในเซรีบีได้ ผมมีช่วงอาชีพที่สำคัญ และมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม แต่เวลาของผมในอังกฤษหมดลงแล้ว วิลเชียร์กล่าวผ่านลากาเซต้าเดโลสปอร์ต ผมมีชื่อเสียงเรื่องอาการบาดเจ็บไม่ดีเลย ผมกำลังมองหาความท้าทายใหม่ ผู้คนที่เชื่อมั่นในตัวผม และโอกาสอีกครั้งที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าผมสามารถทำได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนต้องการ ผมยินดีที่จะย้ายมาเล่นในอิตาลีทันทีถ้ามีโอกาส ประสบการณ์ที่โคโมเป็นประสบการณ์ที่ดี ผมคิดว่าจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว แต่ยอมรับว่ามันแตกต่างกันมาก เนื่องจากที่นี่งานของคุณก็คือแท็กติกมากกว่า และผู้เล่นทุกคนมีแท็กติกที่ยอดเยี่ยม ในอังกฤษไม่ได้มีมากเท่าไหร่หรอก มันเป็นเรื่องของการเล่นที่ดุดันมากกว่า ตำนานสเปอร์ไม่เห็นด้วย ปืนใหญ่ลงโทษเมลนายรุนแรง แกรี่ลินิเกอร์ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ และท็อตแนมฮอสเปอร์ ออกโรงตำหนิการกระทำของอาร์เซนอลทีมในศึกพรีเมียร์ลีก ที่สั่งห้ามเอลลี่เมลนายไม่ให้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ หลังจากที่โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีม ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน กองกลางวัย 23 ปีโพสต์ข้อความแสดงเจตนา ที่ต้องการย้ายทีมอย่างชัดเจน ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวันก่อน หลังจากที่ทราบข่าวว่าเดอะกันเนอร์ต้นสังกัด ปฏิเสธข้อเสนอการยืมตัวของเอเวอร์ตัน รายงานจากเดอะมิเรอร์ระบุว่าอาร์เซนอลได้สั่งห้ามไม่ให้เมเลนายลงซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่แล้ว เพื่อเป็นการลงโทษที่เจ้าตัว แสดงความไม่เป็นมืออาชีพต่อหน้าสาธารณชน อย่างไรก็ตามลินิเกอร์ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ และได้โพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์ส่วนตัว พร้อมกับการรีทวีตข่าวดังกล่าวโดยระบุว่า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างพฤติกรรมของสโมสร ผู้เล่นไม่มีวันชนะได้เลย ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ในขณะที่แฟนบอลมักจะเข้าข้างสโมสรเสมอ มันไม่ใช่การกระทำที่ถูกต้อง ลุยลุ้นร่วมงานซารี่อีกครั้งที่ลาซิโอ ดาวิดลุยกองหลังชาวบราซิเลียน อาจกลับมาร่วมงานกับมาริซิโอซารี่อีกครั้งที่ลาซิโอ ในฐานะแข้งฟรีเอเย่นต์โดยเขากำลังพิจารณาข้อเสนอจากเบนฟิก้าและฟลาเมงโกด้วย แม้ตลาดซื้อขายนักเตะในอิตาลีจะปิดลงไปแล้ว แต่สโมสรก็ยังสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะไร้สังกัดได้แบบอิสระ อัลเฟโด เปดุลล่าจากสปอร์ตอิตาเลียระบุว่าลุย หวังจะเล่นในยุโรปต่อไป ดังนั้นเขาจึงลังเลที่จะตอบรับข้อเสนอจากฟลาเมงโก เขาเป็นที่ต้องการตัวจากลีกตุรกีและจากเบนฟิก้า แต่ลาซิโอก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และมีรายงานว่าสโมสรได้ติดต่อกับเขาจริง ซารี่เทรนเนอร์ลาซิโอเคยร่วมงานกับลุยมาแล้วที่เชลซี และชื่นชมประสบการณ์ของเขา ซึ่งตอนนี้ยังขาดไปในแผงแนวรับของอินทรีฟ้าขาว ลุยเพิ่งจะอายุครบ 34 ปีในเดือนเมษายน และแยกทางกับอาร์เซนอลเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในซัมเมอร์นี้ เขาติดทีมชาติบราซิลไป 57 นัด ทำได้ 3 ประตู และยังเคยเล่นให้กับวิตอเรีย เบนฟิก้า และเปแอสเซด้วย ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ปืนป่วนอีก ชาก้าติดเชื้อระบาดกับทีมชาติ กานิชาก้ากองกลางอาร์เซนอลถูกตรวจพบว่าติดเชื้อ ขณะที่รับใช้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ จึงไม่สามารถลงสนามในเกมพบกรีซในคืนวันพุธได้ มิดฟิลด์วัย 28 ปี ต้องถูกถอดออกจากทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ ที่อุ่นเครื่องกับกรีซในคืนวันพุธที่บาเซิลหลังจากตรวจพบอาการในช่วงเช้าตามเวลาท้องถิ่น หลังจากนั้นเขาก็แยกตัวออกมาทันที เนื่องจากการตรวจแบบ PCR ให้ผลการทดสอบที่เป็นบวกสำหรับชาก้า ซึ่งเป็นกัปตันทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ ยังไม่มีความชัดเจนว่าได้รับการฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง และเขาก็เตรียมตัวที่จะตรวจแบบ PCR อีกครั้งในวันพฤหัสบดี นอกจากทีมชาติแล้ว ชาก้าก็จะพลาดช่วยปืนใหญ่ในเกมพบนอริชวันเสาร์หลังพ้นช่วงเบรกทีมชาติ โดยล่าสุดเจ้าตัวก็โดนใบแดงไล่ออกในเกมแพ้แมนซิตี้ 0-5 อาร์เตต้าเผยประโยชน์มหาศาลที่อาร์เซนอลจะได้รับจากแข้งใหม่อย่างโทมิยาสึ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมาให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมา ว่าทัพปืนใหญ่จะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากทาเคฮิโร่ โทมิยาสึปราการหลังชาวญี่ปุ่นที่เซ็นสัญญาซื้อมาด้วยค่าตัว 17 ล้านปอนด์ในวันปิดตลาดนักเตะ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึเป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่งมากจนน่าเหลือเชื่อ และเขาก็ไม่ใช่นักเตะโนเนมอย่างที่ใครหลายคนคิด เพราะผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชนในเกาโซเซเรียอา รวมถึงเกมทีมชาติญี่ปุ่นด้วย อาร์เตต้ากล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสร ตำแหน่งประจำของโทมิยาสึก็คือเซนเตอร์แบ็กตามข้อมูลที่ทราบกันดีอยู่แล้ว แต่นอกจากนี้เขายังเล่นได้หลากหลายตำแหน่งบนแผงกองหลัง ซึ่งจะช่วยสร้างความยืดหยุ่นให้กับทีมได้อย่างมหาศาล นอกจากนี้เทคนิคการเล่นฟุตบอลด้วยเท้ายังสูงเป็นเลิศ มีความนิ่งไม่หล่นลานเวลาบอลอยู่กับตัว ใจขึ้นหน้าได้อย่างแม่นยำทั้งลูกสั้นลูกยาว และด้วยคุณสมบัติที่เข้ากับปรัชญาของผมแบบนี้ เขาจะกลายเป็นผู้เล่นสำคัญให้อาร์เซนอลในเร็วๆนี้แน่นอน พวกเราตื่นเต้นมากกับการเซ็นสัญญาครั้งนี้ และตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกันเร็วๆที่สุด แต่ก็ต้องรอให้โทมิยาสึกลับมาจากการช่วยเหลือทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงพักเบรกนี้เสียก่อน อดีตแข้งปืนเตือนคอนเต้อย่ามาอาร์เซนอลให้เสียชื่อ อดีตนักเตะอาร์เซนอลออกมาเตือนอันโตนิโอคอนเต้ว่าอย่ารับงานคุมทีมปืนใหญ่ เพราะจะเป็นการเอาชื่อเสียงตนเองมาทิ้ง เควินแคมเบล อดีตแข้งอาร์เซนอลพูดในรายการของ Sky Sport ถึงเรื่องที่อันโตนิโอคอนเต้กลายเป็นตัวเต็งที่จะถูกดึงมากู้วิกฤตของทัพปืนใหญ่ หลังมิเกลอาร์เตต้าพาทีมเปิดซีซั่นแพ้3นัดติดต่อกันจมบ๊วยของตาราง แคมเบลมองว่าคอนเต้ไม่ควรเอาชื่อเสียงของตัวเองมาเสี่ยง เพราะสโมสรเพิ่งให้ทุนอาร์เตต้าทำทีมไป คงไม่พร้อมจะให้งบโค้ชใหม่มาทำทีมเพิ่ม รวมถึงสภาพร่างกายของนักเตะและความสัมพันธ์ในทีมที่ไม่ค่อยดีนัก ยิ่งถ้าคอนเต้ได้ดูเกมที่โดนแมนซิตี้ถล่ม 5-0 เขามั่นใจว่าคอนเต้คงจะไม่อยากมารับงานในสภาพทีมแบบนี้แน่นอน ขณะที่เอลลี่เมลนายมิดฟิลด์เด็กปั้นของทัพปืนใหญ่ ก็ออกมาทิ้งระเบิดกลาง IG Story ด้วยการโพสต์ข้อความว่าสิ่งที่ผมต้องการทั้งหมดคือ ไปในที่ที่ผมอยากไปและได้ลงเล่น พร้อมอีโมจิร้องไห้และแท็กถึงสโมสรด้วย สื่ออังกฤษเผยว่าสาเหตุเป็นเพราะมิเกลอาร์เตต้าปฏิเสธไม่ยอมปล่อยเมเลนายให้เอเวอร์ตันยืมตัว แต่ก็ไม่ให้โอกาสเขาลงสนาม ถูกจับนั่งสำรองยาว และได้ลงเล่นเพียง 2 เกมเท่านั้นในซีซั่นนี้ ด้านวิลเลียน แนวรุกจอมเก่าของอาร์เซนอลอำลาทีมเป็นที่เรียบร้อย หลังอาร์เซนอลแถลงยืนยันยกเลิกสัญญา เพื่อให้นักเตะย้ายไปร่วมทีมโครินเธียนในบ้านเกิด โดยวิลเลียนย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมอาร์เซนอลแบบไม่มีค่าตัวเมื่อซีซั่นก่อน แต่ก็ทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ทำให้อาร์เซนอลตัดสินใจยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่อีก 2 ปี ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย